คลิปนี้เป็นไลฟ์ย้อนหลังนะครับของการเปิดการ์ดแตกคาไลฟ์นะครับผมที่ผม stream ที่ Nimo ทุกๆวันนั่นเอง ใครที่อยากไปดูผม stream ที่ Nimo นะครับปกติผมจะเล่นเป็น Roblox นะครับพวก All Star Tower Defense อะไรอย่างเงี้ยนะครับนานๆทีจะมีเปลี่ยนเกมบ้างนะครับอยากเข้ามาพูดคุยกับผมสดๆนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับผมและนานๆทีเราก็จะมีเปิดการ์ดแบบนี้ด้วย ก็ผมพยายามจะตัดต่อคลิปนี้ให้น้อยที่สุดละกันนะครับเพื่อที่มันจะได้เป็น feel ของการไลฟ์ย้อนหลังนะครับผมคือถ้าตัดต่อเยอะเนี่ยตัวเองเหนื่อยด้วยนะครับผมแล้วมันก็เหี้ยคลิปมันนานอะเอาเป็นว่าเราดูกันแบบ real ๆดูกันเป็นแบบเหมือนไลฟ์ย้อนหลังไปเลยแล้วกันนะซึ่งผมจะแบ่งเป็น 2 EP นะครับสำหรับกล่องดำแดงกล่องนี้นะครับผมก็รอติดตามรับชมฮะและอย่าลืมผม stream ทุกวันที่ Nimo ด้วยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผม ฮัลโหล3 4สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่เปิดการ์ด Time นะครับ EP เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้คือแตกคาไลฟ์นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องดำแดงฝั่งนี้ กล่องดำแดงนะฮะมี18ซองนะครับผมในกล่องจำไม่ได้แล้วการันตีส้นตีอะไรบ้างนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไลฟ์นี้เดือดแน่นอนนะครับผมตอนนี้ที่เพื่อนๆกำลังเห็นเนี่ยผมกำลัง stream ที่ Nimo นะครับแต่ว่าถ้าคลิปนี้มันอยู่บน YouTube เนี่ยก็แปลว่าพวกมึงพลาดในไลฟ์ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นย้อนหลังนะแต่ว่าคนที่กำลังพิมพ์แชทกันมาตรงนี้และกูก็ลืมเหมือนเดิมว่า ไอสัตว์ลืมเปลี่ยน delay นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยในแชทเรามี delay นะครับผมอะไรที่เกิดขึ้นจริงหน้ากูเนี่ยที่โบกไม้โบกมือเนี่ยอีก 30-40 วิเด็กในแชทถึงจะเพิ่งเห็นนะครับลืมอีกแล้วนะฮะช่างมันเถอะนะวันนี้รีบนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะไป เปิดกล่องกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องจัดฉากเซตฉากก่อนนะครับผมเพื่อเรียกได้ว่าให้บารมี คุณนารูโตะเนี่ยอยู่กับเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำตัวเป็นร้านขายของเล่นอีกแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเว้ย
A few moments later.
มาตอนนี้เราน่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะก็สวัสดีน้องๆทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Time นะครับผมกับกล่องดำแดงกล่องนี้นะฮะกล่องที่แพงที่สุดแล้วในนี้นะครับประมาณ 800-900 นะครับจริงๆก็ไม่แพงหรอกนะครับผมเปิดสนุกสนุกขำๆนะฮะในนี้เนี่ยก็จะมีซองทั้งหมด18ซองนะครับในแต่ละซองจะประกอบด้วยการ์ดทั้งหมด5ใบน่าจะเป็นการ์ดระดับ SR ขึ้นไป3ใบนะครับแล้วก็การ์ดสะสมแต้มอีกหนึ่งแล้วก็มีการ์ดลุ้นนะครับที่เป็น SSR ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมซึ่งในกล่องเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ามันการันตีอะไรบ้างนะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือว่ามันต้องมี UR แน่ๆนะครับรู้สึกว่าหลายใบด้วยนะนะครับใครที่เคยดูในตัวเปิดการ์ด Time ไอ้กล่องดำแดงเนี่ยนะครับคือ rate มันค่อนข้างโหดมากเลยนะครับคือ UR ออกง่ายมากนะครับผมพี่ไม่ใส่หูฟังหรอครับพี่จะใส่ทำไมครับพี่เปิดการ์ดพี่จะใส่หูฟังทำไมวะมึงถามอะไรที่ไม่ค่อยฉลาดอีกแล้วอ่ะนะครับผมโอเคตอนนี้ทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วผมไม่น่าลืมอะไรปะลืมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวคิดแบบ ไม่น่านะเริ่มเลยไหมใครอยากให้เริ่มฮะกดหนึ่งมามีคน donate มาด้วยนะฮะอุ้ยขอบคุณมากนะฮะน้องสุพนัทนะครับขออภัยที่ผมไม่ได้อ่านไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเพราะตอนนี้ผมกำลังวุ่นกับการจัดของอยู่นะครับขอบคุณมากเลยนะโอ้ยเคคำถามคือกรรไกรอยู่นี่ใช่แล้วโอเคกดหนึ่งกันมาแล้วนะฮะจัดไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันตอนนี้เนี่ยเราก็มีนารูโตะอยู่ข้างหลังเราเพียบแล้วนะครับคือนารูโตะเนี่ยโหมองกันแบบทุกตัวเนี่ยมันจับจ้องมาที่ผมแล้วตอนนี้คือมันแบบเฮ้ย กล่องนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรดีแน่นอน มันจะต้องมานี่นะครับ คือนี่กล่อง seal เลยนะฮะ ไม่ได้มีการแกะแต่อย่างใดนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีรอยแบบ เกเรนิดนึงนะ แต่ว่ารอยแค่นี้ก็ไม่น่าจะเปิดอะไรข้างในได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันเลยแล้วกันนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ให้ผมว่าผมจะต้องได้การ์ดดีแน่นอนนะครับนารูโตะทุกตัวอยู่ข้างหลังผมเป็นพยานนะครับปั๊บนี่ขึ้นมา 18 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อมีของแถมนี่หว่าลืมอ๋อนะฮะนี่เป็นมีดอาซึมะนะครับ สีทองนะครับผมซึ่ง ยัดนิ้วกูได้แค่นี้นะฮะ ยัดลึกกว่านี้นี่กูกลัวจะเอาไม่ออก มีจะกะ บุงบุงปัญญาอ่อนนะฮะคือที่มันต้องมีของแถมพวกนี้มาเนี่ยนะครับเพราะว่าหนึ่งในซองที่เราจะเปิดกันเนี่ยนะครับมันจะมี1ซองในนี้นะครับที่มีการ์ดสะสมแต้มที่ สามารถแลกเป็นเจ้าหนี้ได้นะครับก็ไว้สำหรับพวกร้านค้านะครับเอาไว้หลอกเด็กโอเคมาเดี๋ยวเรามานับซองดีกว่านะครับ18ซองหรือเปล่า1 2 3 4 18 19ไม่มีนะฮะมี18นะครับผมแหมถ้ามี19นี่กูยิ้มเลยนะแต่ถ้ามันมีขาดไปซองนึงเนี่ยจะเริ่มไม่ยิ้มแล้วก็เอาจริงๆผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะ เปิดที่ซองไหนก่อนนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีธรรมเนียมนะถ้าเราจะแตกคาไลฟ์เนี่ยเราจะเฮ้ยเราควรจะมีธรรมเนียมนะว่าถ้าเราจะแตกคาไลฟ์เนี่ยเราจะเปิดซองไหนก่อนนะเพราะผมขี้เกียจโหวตนะครับผมเพราะว่าใน stream มันสนุกดีนะฮะเวลาโหวตเราได้เห็นเลขขึ้นนะแต่ว่าคนใน YouTube เขาไม่เห็นกับเรานะฮะและอีกอย่างมันลำบากกูตัดต่อด้วยนะครับกูขี้เกียจใส่ซับไปว่าโอ้คะแนนอันนี้ชนะไปที่เท่านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่โหวตกันแล้วนะฮะแน่นอนนะฮะเลข10ครับผมวันเกิดนารูโตะนะฮะอันนี้เป็นธรรมเนียมที่ต้องเปิดอยู่แล้วแล้วก็7 7คือทีม7นะฮะแล้วก็ นารูโตะเป็นรุ่นที่7นะฮะ โอเคแล้วก็เลข9ด้วยเพราะเลข9ก็คือ9หางไอ้ที่เห็นผมมือเหมือนจะเกเรเกเรตรงนี้เนี่ยเพราะว่าผมกำลังสับซองอยู่นะครับเพราะว่าผมอยากจะให้มันมีความ random นะครับผมโอเคนะฮะเราจะมีเลข7เลข9แล้วก็เลข10นั่นเองนะครับผมนี่จะคือเลขที่ต่อจากนี้เนี่ยถ้าเราแตกคาไลฟ์เนี่ยนะครับเราจะมาเปิดตรงนี้เลยคือผมจำได้ว่า UR มันจะมีประมาณ 2-3 ใบเลยนะอันเนี้ย นะครับผมก็ขอให้หนึ่งในนั้นมันเป็นนารูโตะแล้วก็แต่ UR นารูโตะเรามีแล้วอ่ะผมอยากได้แบบ CP อะไรเงี้ยพูดแล้วหิวไส้กรอกเลย โอเคผมว่าผมสับแบบเยอะมากแล้วนะค่อนข้างละเอียดแล้วนะฮะแต่ว่าไลฟ์รอบนี้น่าจะตัดเป็นคลิปได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าซองมันแค่18ซองนะครับแต่ด้วยลีลาการพูดมากของผมผมเชื่อว่าผมน่าจะแบ่งได้เยอะอยู่แล้วนะครับเรื่องการไร้สาระนี่ขอให้บอกเลยนะฮะสับเนี่ยมึงดูมันสับยากนะเนี่ยขนาดกูเป็นคนมือใหญ่มากเลยนะมือกูได้หน้าหัวพวกนี้นี่พอดีเลยนะครับผมสับการ์ด Time นะครับ เลยได้ว่าสับนี่โชคลาภจะได้มาแต่ผมให้แต่จริงๆผมไม่เชื่อเรื่องโชคลาภอีกต่อไปแล้วอะผมรู้สึกว่าทุกอย่างนะมันถูกพระเจ้ากำหนดมาแล้วเรียบร้อยจริงๆเนี่ยพวกเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะครับเราอยู่ใน multiverse นะครับผมที่มีคนควบคุม simulation ทั้งหมดในโลกนี้อยู่นะครับผมคือ เปิดยังไงเนี่ยไม่ว่าผมจะเปิดกี่ซองถ้าเขากำหนดมาว่าผมจะต้องได้อะไรผมก็จะได้อย่างนั้นจริงๆเว้ยหลังจากที่เราแตกคาไลฟ์ไปรอบที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกได้ว่าสมมติฐานอันนี้ของผมแม่งมันเป็นจริง จริงๆผมพูดได้เลยว่า เราแม่งอยู่ในโลกที่เอเลี่ยนควบคุมจริงเว้ยน้องๆจริงๆนะน้องๆน้องๆมึงอย่าคิดว่านี่เรื่องเล่นนะเว้ยนี่คือเรื่องจริงที่นาซาเนี่ยปกปิดเรามาตลอดนะเว้ย กูพูดมากมานานแล้วนะฮะได้ลูฟี่ SP ทุยที่ผายการ์ตูนคนละเรื่องมึงคิดว่ามึงตลกเหรอวะโอเคนะฮะตอนนี้เราสับเสร็จแล้วเราจะไม่สับเพิ่มแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะนับซองกันเลยซองที่1ซองที่2 3 4 5 6นี่ซองที่7นะครับผมซึ่งที่เหลือผมจะวางไว้ตรงนี้ให้เห็นเลยนะครับจะได้รู้ว่าผมไม่โกงไม่มีใครคิดว่ากูโกงอะไรเงี้ยกูจะโกงทำไมวะการ์ดทั้งหมดเดี๋ยวสุดท้ายกูก็เปิดได้ครบอยู่ดีนะครับกูจะโกงทำไมเดี๋ยวกูแดกน้ำก่อน โอเคมาซองแรกของเรานะฮะซองที่7นะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไป packaging ตัวนี้จะดูดีกว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นซองแบบเขาเรียกไงเป็นซองกระดาษก่อนนะฮะแล้วก็จะมาเป็นซองพลาสติกนะครับผมซึ่งซองก็เท่ๆ cool ๆแบบนี้เลยนะครับผมเราก็มาคู่กับกรรไกรแดงเจ้าเก่าซึ่งกรรไกรแดงอันนี้ไม่ใช่อันเก่านะฮะถึงแม้ว่ารูปร่างมันคล้ายกันแต่ว่าผมซื้อมา2อันนะเพราะอันเก่ามันขึ้นสนิมแล้วผมก็เลยต้องเปิดอันใหม่เอาไม้ประมาณไหนดีวะกูควรจะเปิดไงเปิดงี้อ่ะ1 2 3เปิดมาโอบิโตะนะฮะเอ้ยใบนี้เราไม่เคยได้นะอ๋อแบบว่าแปลว่าแต่ละกล่องเนี่ยนะครับพวก เซตของ SR อะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ซ้ำกันก็เป็นได้นะครับผมโอเคเปิดมาเป็นโอบิโตะนะฮะสวยนะโอ้ยใบต่อมา ล็อกลีไปเอ้ยล็อกลีเนี่ยเราไม่เคยได้เลยนะครับผมโอเค เราก็จะได้ลุ้นเราก็จะได้สนุกนะฮะเนี่ยใบต่อไปก็ไม่คุ้นเลยเนี่ยไม่น่าอันนี้อ๋อนี่ซากุระนะฮะเฮ้ยแต่ใบนี้เราเคยได้ปะวะเฮ้ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะใบต่อมา SSR อิโนะชัวร์ครับแบบนี้เฮ้ยใบนี้ไม่ซ้ำนะฮะอ๋อตอนนี้คือไม่ลุ้นอะไรแล้วนะครับลุ้นแค่ไม่ซ้ำก็พอนะครับนี่อันนี้เป็นอิโนะ นะครับผมโอ้สวยอ่ะผมเอาจริงนะไอ้การ์ดยี่ห้อนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำแบบเอา art อิโนะมาแต่ละอันเนี่ยเอฟเฟกต์นี่คือแบบมันจะเขียวๆแบบนี้หมดเลยเนี่ยช่วงนี้เขากำลังฮิตเลยฮะพลังใบนะครับผมนี่ผมว่าอีโนะเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าลัทธินะครับโอเคเดี๋ยวเราต่อนะครับเมื่อกี้เราซองที่7นะครับแล้วเราก็จะไปซองที่9เมื่อกี้7อันนี้8และอันนี้9นะครับผมแล้วกูก็จะวางกลับไว้ที่เดิมผมถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันเลยอึ๊บโอ้นี่เราเปิดสวยเนี่ยไม่ฉีกแบบเมื่อกี้เนี่ยครับผมเปิดมาซองอยู่ข้างในฟึบต่อเนื่องครับพี่ เฮ้ยกรรไกรนี่มันนำพาโชคให้ผมจริงว่ะคือเวลาเปิดแต่ละทีนี่กูต้องเก็บขยะไปด้วยเลยนะเพราะว่ากูไม่อยากมานั่งเลอะเทอะตอนที่กูทำเสร็จแล้วนะครับผม โอเค CP แน่ๆว่ะ ตาเอโอ้โหหัวหน้ายามาโตะนะใบนี้เหมือนจะได้แล้วนะหรือเปล่าวะทำไมกูคุ้นมันคุ้นละเกินมันคุ้นละเกินโอเค1 2โอบิโตะแน่นอนแบบนี้หัวแหลมหัวดำแบบนี้คือเมื่อกี้กูดีใจอยู่เลยที่กูไม่เคยได้นะครับแต่ว่าตอนนี้กูเริ่มไม่ดีใจแล้วนะฮะ ชิบหายแม่งมาแบบมาโอ้ใบท้ายโอ้ โอ้โอ้โอ้คุณจะเอาตั้งแต่ซองที่2ไม่ได้นะคุณจะมาแบบนี้ตั้งแต่ซองที่2ไม่ได้นะครับผมรู้สึกผมไม่โอเคเลยนะ SSR โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ไอ้เหี้ยลีอีกแล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่ลีดิทรงนี้เฮ้ยอาจารย์ไกว่ะเฮ้ย แล้วใบสุดท้ายก็ใบสะสมแต้มเหมือนเดิมนะผมอันนี้เราได้เป็นอาจารย์ไกแล้วเอ้ยดีนะฮะอาจารย์ไกเรายังไม่ค่อยมีเยอะจริงๆมันเหมือนกับไอ้เหี้ยลีเมื่อกี้เลยเหี้ยตกใจเลยคือมึงมาทรงเดียวกันเลยเนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยเหมือนกันแบบโอ้โหเอาจริงไอ้สัตว์กูเห็นผมตอนแรกกูก็นึกว่าลีเหมือนกันอะนะครับผมโอเคแต่สรุปรอบนี้มาเป็นอาจารย์ไกนะครับ ถือว่าดูดีเลยได้พวก SSR อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันมีค่าซึ่งกว่าพวกการ์ดสูงๆอีกนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้บ่อยกว่าไงพวกเนี้ยนะเมื่อกี้ซองที่9เอ๊ะ7ไป8แล้วก็9ใช่เพราะฉะนั้นก็ซองต่อไปเลยนี่แหละนะฮะ8 9 10นะครับเอ้ย7 9 10นะครับผมเว้น8ไว้ทำไมวะเราเปิดซองที่3อ้าวอันนี้เปิดแล้วมันฉีกไม่สวยว่ะแปลว่า ผมรู้สึกว่าซองนี้เราเกลือแน่แง่แก่ นะผมเอ้ยวันนี้ผมเปิดไวไปป่ะเฮ้ยผมไม่ชอบเลยเปิดไวๆอย่างเงี้ยมันไม่ยื้ออ่ะผมชอบยื้อๆไงเว้ยเอ้า ซองมันโดนเปิดตูดไว้แล้วอะครับน้องๆ อ้าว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 ซองแบบนี้มันบั๊กว่ะ ซองมันบั๊กอ่ะเดี๋ยวโอ้โหกูเห็นตัวบางตัวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหกูรู้แล้วอ่ะโอ้โหเฮียรู้แล้วอ่ะไอสัตว์โอ้ไม่ลุ้นแล้วเนี่ยใบแรกมานะฮะโจจิไอสัตว์ใบ2มาอาเนจิใบ3มาคิบะและใบสุดท้ายเป็นการ์ด HR ซ้ำด้วยนะฮะเป็น2หางไอแม่ย ไอเฮียกูนึกว่าโหซองบั๊กมานี่คือจะดีแน่ๆขยะนะครับเฮียงงเลยไอสัตว์ซองอันนี้ซองเท่าไหร่ไอเฮียแม่งซอง10ด้วยวันเกิดนารูโตะซะด้วยนะฮะแม่งไม่ได้อะไรเลยกูจะซองไหนก็เรื่องของกูแล้วนะนะฮะเดี๋ยวเราสับขออนุญาตสับซองอีกสักแป๊บแล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่ากูคละแล้วคละอีกอะไอ้เหี้ยคือกูก็ไม่สับแบบสับไพ่แล้วกันนะกูก็สับเนี้ยมั่วๆวนๆงงๆซองถัดมานะครับซองที่4ของเราเฮ้ยนี่เปิดไม่สวยนะฮะโอ้โหกำลังจะบอกว่าเปิดสวยเลยนะฮะคือจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวนะฮะเฮ้ยเอ้ยแม่งกูเริ่มเสียวแล้วเนี่ยตอนนี้คือกูเสียวแล้วไงคือกูเสียวแล้วไงว่าไอ้เหี้ยแม่งตูดมันจะโดนเปิดมาหรือเปล่าแม่งเกเรอ่ะ นะสงสัยกาวไม่แน่นนะฮะแบบมันเย็บมาไม่ดีมันไม่ใช่เย็บดิมันเหมือนมันซีลมาไม่ดีมั้งนะผมก็ไม่รู้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรา เก็บขยะด้วยนะฮะเวลาเก็บขยะทิ้งจะได้ง่ายๆนะครับผมแต่เอโอ้ซาสึเกะ SR นะฮะใบนี้เหมือนจะไม่เคยได้หรือเปล่าเอ่ยเฮ้ยเท่นะเนี่ย เฮ้ยเท่นะคุณดู อ๋อเป็นซาสึเกะนะฮะช่วงที่ผมว่าชุดตอนนี้ทุเรศที่สุดในเรื่องแล้วนะฮะปกติซาสึเกะเป็นตัวที่จะเท่เสมอแต่ว่าชุดนี้ผมไม่ผ่านนะ ใบต่อมา มีผัวก็มีเมียไงโอเค ถือว่าได้อยู่เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ผัวเมียแต่ว่า มันจะต้องมีเมียคนแรกของซาสึเกะมาด้วยนั่นคือนารูโตะไงซากุระเนี่ยคนที่2นะฮะเมียน้อยนะครับเดี๋ยวต้องเจอเมียคนแรกโอ้โหเอฟเฟกต์เขียวมาแบบนี้ S O อิโนะไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันฮาเลมของซาสึเกะนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือตอนแรกซากุระกับอิโนะชอบซาสึเกะไงอ้าวชิบหายละซองนี้แม่งซองรักสามเศร้าไอสัตว์ไอ้เหี้ยใบต่อไปมาฮินาตะไม่ได้นะมึงอย่ารวมฮินาตะเหมารวมกับไอ้พวกนี้โอ้แต่ที่แน่ๆ SSR แล้วอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าบอกอ๋อคูเรนนายไอ้เหี้ยใบนี้ซ้ำอ่ะโอ้ โถ่เอ้ยเจ๊คูเรนนายผมมาซ้ำซะอย่างนั้นนะครับถือว่าดีนะฮะแต่ว่ารู้สึกจะซ้ำแทบจะยกซองเลยนะฮะยกเว้นซาสึเกะใบนี้นะครับไม่ซ้ำนะครับผมโอเคถือว่าดีซาสึเกะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ในสมุดแฟ้มของเราเนี่ยมันจะมีหน้าเยอะนะครับ spare ไว้เยอะซองโตซองท้ายโอ้ก็เกินไปเหี้ยไอเอเลี่ยนที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะมึงควบคุมโลกมนุษย์ใบนี้อยู่นะมึงเอาให้กูได้โตะซองต่อไปนี่แหละถ้ามึงไม่ได้นะกูจะฆ่าพ่อมึงแต่เอเปิดมาการะนะครับผมโอ้ขยะอีกแล้วนะครับใบนี้ซ้ำนะครับผม คือน้องๆต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าการเปิดกล่องเนี่ยคือกล่องดำแดงเนี่ยนะครับมันจะมี art มันมี art จำกัดอะเข้าใจปะสุดท้ายแล้ว SR มันก็จะมีอยู่จำกัดเราเปิดแม่งไปแล้วกล่องหนึ่งเนี่ยมันไม่แปลกที่กล่องนี้เราจะได้ซ้ำนะครับผมเพราะกูเล่นซื้อเปิดยกกล่องถ้ามึงเปิดซื้อทีละซองเนี่ยมึงซื้อซองแรกมาแล้วซองสองมึงเปิดแล้วได้ซ้ำกันแบบนั้นมันมึงเรียกเกลือแล้วนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันไม่เกลือนะโอ้นะครับผมทำความเข้าใจกับสมองน้อยๆของพวกมึงก่อนไปต่อมา S R ไอ้เหี้ยเลนโงคูบอ <laughs> เลนโงคูเลยสัตว์ จูโกไอ้เหี้ยแม่งผมมาตอนแรกกูนึกว่าเลนโงคูเหี้ยมาผิดเรื่องเหรอ ละกูว่ากล่องนี้แม่งเป็นกล่องแจ็คพอตแน่เลยว่ะเหี้ยมึงมาเบิ้ลแบบนี้บ่อยมากเลยโอ้โหคือแม่ง double เลนโงคูไอ้เหี้ยจูโกกูมาทำไม2ตัวครับพี่เอ้ยแต่แปลว่าไอ้พวกเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยส่วนใหญ่การ์ดลุ้นจะดีนะเว้ย ดีก็เหี้ยแล้วนะครับ SSR นะฮะไอ้เหี้ยเมือกเมือกมาแบบนี้ซาอีดิเฮ้ยแต่ซาอีเราไม่เคยมี SSR ดีมากโอ้เยี่ยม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 นะครับผมอีกหนึ่งทีม7สมทบนะฮะซาอินะครับผมเราได้มาเป็นการ์ดระดับ SSR เลยทีเดียวนะครับผมเฮ้ย art สวยดีนะแต่หัวซาอิแม่งกูจะหลุดแล้วเนี่ย <laughs> หัวซาอิกูจะหลุดขอบแล้วนะครับผมโอเคถือว่าไม่แย่นะครับผมคือเอาจริงๆอ่ะ จุดประสงค์ในการมาเปิดการ์ดอ่ะแน่นอนผมจะได้นารูโตะอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็อยากได้การ์ดตัวละครอื่นๆนะครับเพื่อให้มันทำให้สมุดแฟ้มของผมแม่งมันมีชีวิตขึ้นมามึงเข้าใจปะให้มันมีชีวิตอะเข้าใจปะถ้ามึงได้นารูโตะทุกใบเลยไอสัตว์ชิบหายแล้วซาสึเกะมีหน่อยซากุระมีหน่อยแบบทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยโอ้โหผมว่ามันก็จะไม่สนุกนะถึงแม้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันจะชื่อนารูโตะก็ตามนะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องนารูโตะมีชีวิตได้ก็คือทุกๆตัวละครนั่นเองนะเพราะฉะนั้น หลังๆมานี่คือจุดประสงค์ในการเปิดกล่องของผมแม่งคือ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมอยากจะได้ทุกๆตัวละครเพื่อมันทำให้ตัวแฟ้มของผมมีชีวิตขึ้นมานั่นเองจำไม่ได้แล้วซองที่เท่าไหร่นะฮะโอเคแต่ว่านั่นแหละนะฮะมันจะซองเท่าไหร่ก็ช่างแต่ที่แน่ๆเรารู้อยู่แล้วไงว่ากล่องนี้มันมี18ซองไง เดี๋ยวได้ปวดเยี่ยวเร็วๆนี้แน่นอน โอเค1 2 3เปิดมาเนจินะครับผมโอเคเนจิซ้ำนะฮะ ไม่ต้องสืบไม่ต้องค้นและใบต่อมาเลนโงคุอ้าวไม่ใช่นะฮะเป็นเดดาร่านะครับผมโอ้โหศิลปะคือระเบิดนะฮะมาอีกแล้วเฮ้ยเยี่ยมใบนี้สวยไม่แน่ใจว่าเคยได้หรือยังเอ้ยอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil นารูโตะนะฮะแต่ว่าอันนี้เราได้แล้วนะครับก็ เป็น art ที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมนี่หน้าแบบโคตร cool โคตรเท่แต่คำถามคือมึงคาบคู่นายไว้ทำไมคายออกมาและใบรุ่นของซองนี้S เฮียเดี๋ยวนะ SSR เยอะแล้วนะเราไม่เคยได้อ๋อเราเคยได้ HR ใบหนึ่งแต่นั่นคือกล่องนี้รอบนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรพลิกโผหรือเปล่าเนี่ยและตัวสุดท้ายได้แกรใครเนี่ยย่าโจเอ้ยไม่ใช่แล้วอินดราแน่นอนอ๋ออินดราเอ้ยเราไม่เคยได้อินดราเลยนะ โอเคแล้วคำถามคือกูจะเอามึงไปไว้ไหนวะ คือมึงเข้า category อะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ยตัวละครยุคมึงเนี่ยกูยังไม่เห็นใครโผล่มีเซสึดำมีกูมีไปอยู่กับเซสึดำนะมึงอ่ะชิบหายนะฮะตัวละครรุ่นปู่ขนาดนี้นี่ไม่เคยยังไม่โผล่นะครับเพิ่งมามีอินดราก็ต้องมีอาชูร่าว่ะเย็ดเคใช่กูว่าแม่งต้องมีเซียนของวิถีด้วยแหละถ้าอย่างนั้นถ้ามันเอาตัวละครยุคปู่ขนาดนี้มานะแปลว่ามันต้องมีว่ะอ้าวอันนี้มันโดนเปิดตูดมาแล้วว่ะเนี่ยผมให้ดูหลักฐานแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้โดน spoil อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าการ์ดคืออะไรนะครับใบแรกมา ทันโจจิแน่นอน มึงคิดดูอ่ะกูเปิดการ์ดจนกูจำได้แม้แต่กูเห็นแค่ส้นตีนหรือแค่เอฟเฟกต์มันนะกูรู้แล้วอ่ะนะครับผมโอเคและใบต่อมานะฮะตาเอเฮ้ยฮินาตะอันนี้ซ้ำนะรู้สึกนะครับผมแต่ว่าสำหรับกล่องนี้เรายังไม่เคยได้ไงผมก็เลยแบบเอ๊ะกำลังคิดแป๊บหนึ่งเอ๊ะ loading อยู่ว่าเอ๊ะเราเคยได้หรือเปล่าไปต่อไป เอฟเฟกต์อย่างนี้ซาสึเกะดิ ซาสึเกะเฮียไม่ใช่แล้วผมยาวไปมาดาระ ชิกามารุไอ้เฮีย กูไปเรื่อยเลยนะฮะตอนแรกซาสึเกะสักพักมาดาระสักพักชิกามารุนะครับผมและใบถัดมา HR สีไอ้เฮียเนจิไอ้สัตว์โอ้เฮียกูว่า HR มันมีการ์ดแบบน้อยมากเลยอะเพราะว่าไอ้ที่มันซ้ำแบบมันรู้สึกซ้ำบ่อยมากเลยนะสามมิตินะครับวิ่งวับนะครับผมก็เท่ดีนะฮะลงถังนะฮะไอสัตว์ซ้ำเนี่ยช่วงนี้การ์ดผมเริ่มเยอะแล้วนะผมต้องทยอยทิ้งบ้างแล้วนะฮะการ์ดซ้ำๆเนี่ยนะครับผมเพราะว่าไม่รู้จะเอาไว้ไหนโอเคซองถัดมาเดี๋ยวขอนับก่อนตอนนี้เหลือกี่ซองวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เฮียถามจริงกูเปิดมาตั้งนานกูเพิ่งเปิดแค่7ซองเองเหรอวะปกติผมจะเปิดจากฝั่งนี้แต่ว่าผมจะท้าทายชะตาตัวเองผมจะเปิดจากซองท้ายบ้างเพื่อซองท้ายมันจะเป็นซองแจ็คพอตแล้วผมก็ ดันมาเปิดในคิวนี้ มันอาจจะมีอะไรตื่นเต้นเกิดขึ้นก็ได้ วันนี้เราเปิดหัวนะฮะเราไม่เปิดตูดนะครับ เพราะว่าเปิดตูดนี่เดี๋ยวกล่องมันก็เปิดมาให้เราอยู่แล้วนะฮะสำหรับบางซองนะนี่มันโดนเปิดตูดไป2อันแล้วเอาดิแต่เอ๊ะนั่นไง เปิดหัวมาก็นารูโตะซะแล้ว เดี๋ยวกูแดกน้ำเลย เอาเลิกเอาชัย เดี๋ยวกูหันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แป๊บโตนะโต ขอมึงเพิ่มนะ เพราะว่าที่มีตอนนี้มันน้อยไป จริงๆมันก็เยอะแล้วแหละนะครับ แต่ว่าขออีกสักตัว2ตัวแบบ SR Art ใหม่ SSR Art ใหม่ UR Art ใหม่ CP Art ใหม่ เอาแบบเอาเยอะๆนะเยอะๆให้มันสมกับที่กูทุ่มซื้อพวกมึงมาเนี่ยนะให้มึงได้อยู่บ้านเปิดแอร์สบายเนี่ยนะ ขอเถอะเพื่อนโอเคจัดโอ้ยเฮียแม่งตบการ์ดเกือบเห็นนะฮะโอเคเรา spoil ตัวเองนะครับผมโอเคมาใบต่อไปอ้าวมานารูโตะแล้วก็มาซาสึเกะนะครับถ้าใบต่อไปซากุระนี่กูถีบแล้วนะครับผมไอชิบหายมึงจะมาทีม7เลยเหรอฮะทีม7บออ้าวเฮียกูว่ากล่องดำแดงนี่แม่งบันไลแล้วนะฮะคือ art ซ้ำมันแบบไอ้กล่องพวกแต่กล่องพวกกล่อง art ซ้ำในการ์ดจะดีนะแต่ที่ผ่านมาประมาณ2ซองที่มันการ์ดซ้ำก่อนหน้านี่คือมันจะไม่เจอเลยดีๆเลยนะโอเคมาและใบลุ้น เฮ้ย SSR อีกแล้วอ่ะเชื่อเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย